สบายดีทุกคน หลังจากกินข้าวอิ่ม น้องเหมียวสามตัว ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ กินข้าวอิ่มแล้วก็นอน นอนเข้ากล้องค่ะทุกคน แมวคือเจ้าก็เป็นคือแมวข่อยบ่ ส้ม เล็กๆ กับดอกคูณ ส้มใหญ่ เชิมเชิมเชิม ลุกไปอาบน้ำ น่ารักค่ะทุกคน น่ารักมากๆ ค่ะ แต่ละตัวน่ะ ตัวนี้ประมาณ 3 กิโล 2 กิโล กิโลครึ่งเนาะ มันจะประมาณนั้นแหละค่ะ น่ารักค่ะทุกคน ใครเข้ามาดูคลิปนี้ ขอให้ทุกคนเฮงๆ รวยๆ นะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ คลิปน้องแมวสามตัว น่ารักค่ะ ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคน ช่วยเป็นกำลังใจน้องแมวเหมียวสามตัวนะคะ สงสารน้องๆ ค่ะ ว้า น่ารักค่ะทุกคน น้องน่ารักค่ะ ดื้อค่ะ ตัวนี้จะดื้อนิดนึงค่ะ น้องน่ารักค่ะทุกคน ไม่ได้บังคับนะคะ รู้ความทุกตัวเลย รู้ความค่ะ ทุกตัวรู้ความหมดนะคะ ถ้าเราถ่าย แมวตัวนี้จะวิ่งมาเลยค่ะ นะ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 น่ารักค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะ ถูกหวยรวยทรัพย์รัวๆ ทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองเด้อ ผู้ที่เขามารับชมนะคะ ถูกหวยรวยทรัพย์รัวๆ เงินเข้าเต็มถุง ทำอะไรก็งอกเงย เจริญรุ่งเรือง เข้าสู่ครอบครัวทุกคนทุกท่านเลย ค่ะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ